สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เจ้อ้วนจะพามาทำน้ำจิ้มปอเปี๊ยะนะคะ หลังจากที่เราได้ทำปอเปี๊ยะทอดกันไปแล้วค่ะ ก็เลยยก คลิปน้ำจิ้มปอเปี๊ยะมาอีกคลิปนึงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวลงคลิปนั้นเดี๋ยวจะใช้เวลานานเกินไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนประกอบกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรบ้างค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูส่วนผสมของน้ำจิ้มปอเปี๊ยะนะคะ ว่ามีอะไรบ้างค่ะ เราก็จะมีน้ำเปล่านะคะสองร้อยมิลลิลิตรค่ะ น้ำส้มสายชูนะคะหนึ่งร้อยมิลลิลิตรค่ะ เกลือ เกลือเศษสามส่วนสี่ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็จะมีน้ำตาลทรายค่ะสองร้อยกรัมค่ะ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นพริกจินดาแดงนะคะสิบเม็ดค่ะ แล้วก็ กระเทียมเม็ดใหญ่สองเม็ดนะคะ โขลกรวมกันหยาบๆค่ะ เดี๋ยวเราจะไปลงมือทำกันเลยนะคะ เดี๋ยวลงมือทำกันเลยค่ะ เราก็จะใส่น้ำเปล่าลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำส้มสายชูค่ะ แล้วก็ใส่เกลือนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายค่ะ ถ้าจะเปลี่ยนเป็นน้ำตาลทรายแดงก็จะยิ่งดีนะคะ จะทำให้สีของน้ำจิ้มนี่สวยขึ้นค่ะ แต่วันนี้เจ้อ้วนไม่มีค่ะ ใช้น้ำตาลทรายขาวแทนค่ะ เคี่ยวนะคะ ให้น้ำตาลละลายเลยค่ะ จากนั้นก็ใส่พริกกับกระเทียมที่เราโขลกไว้นะคะ ลงไปค่ะ แล้วก็จะเคี่ยวทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะคะ แล้วชิมรสชาติดูหน่อยนะคะ ได้แล้วค่ะปิดไฟได้เลย ประมาณนี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ น้ำจิ้มปอเปี๊ยะของเรา ขั้นตอนไม่ยุ่งยากนะคะ วัตถุดิบมีไม่มากค่ะ ทำง่ายๆค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาชมคลิป เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ